ครับก็ขอความสุขสวัสดีครั้งครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ สิบเอ็ด นะครับในการ สร้างกุฏิหลังใหม่ครับผมเนาะ หลังจากที่ผมถ่ายทำคลิปไปได้ทั้งหมด สิบ คลิปแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปในการที่ จะขึ้นคานแล้วนะครับชั้นสองครับผมเนาะชั้นสองตอนนี้ก็กำลัง วาง ฐานอยู่นะครับเนาะกำลังที่จะใช้ วาง ทำคานครับผมเนาะทำคานเหล็กนะครับตอนนี้กำลังเข้าแบบนะครับเนาะ ก็ผมถ่ายทำคลิปวันนี้วันที่ สิบแปดครับผมเนาะวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้าครับผมเดือนมีนาคม หลังจากที่หายไปหลายคลิปในการสร้างกุฏิครับผม ก็ค่อยออกทีละคลิปละคลิปครับผมเนาะสำหรับงานสร้างกุฏิหลังใหม่ครับผม หลังจากที่เทชั้นล่างเสร็จแล้วก็จะเป็นชั้นที่สองครับผมตอนนี้กำลังวางคานเดี๋ยวจะวางคานเหล็กอันนี้คือแบบไม้นะครับเนาะ อันนี้คือไม้แบบที่จะ ทำนะครับอันนี้ก็ถือว่า ไวมากในการก่อสร้างอันนี้ผมก็ถ่ายมุมไกลนะครับถ่ายที่วิหารของหลวงพ่อนะครับเนาะ ถ่ายมุมไกลให้ดูภาพระยะไกลนะครับ ฝนก็จะตกนะครับท้องฟ้ามืดนะครับเนาะท้องฟ้ามืด ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ที่ ผมก็ถ่ายเป็นช็อตๆเป็นช่วงๆไปครับผมเนาะสำหรับภาพเหตุการณ์ในการสร้างกุฏิก็คงจะ กว่าจะเสร็จบริบูรณ์ก็คงจะหลายสิบคลิปอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นคลิปที่สิบเอ็ดแล้วนะครับในการ ครับตอนนี้ก็ช่างก็วางแบบวางคานแล้วนะครับเนาะมีการ ที่จะวางคานเหล็กแล้วนะครับเนาะมีการเข้าแบบ ทำเป็น ตามภาษาช่างนะครับเนาะ จะมีการ เข้าแบบมีนั่งร้านยันให้แข็งแรงนะครับมั่นคงแข็งแรงอยู่ประมาณนั้นนะครับเนาะก็ ใช้คนงานเยอะนะครับเนาะที่จะทำอันนี้ก็ทำไปทีละ ขั้นตอนตามแบบแผนนะครับเนาะเพราะว่าชั้นล่างก็เสร็จเรียบร้อยนะเทปูนเทอะไรเสร็จเรียบร้อยต่อไปก็ขึ้นชั้นสองตามที่เห็นนะครับ ผมจะถ่ายทำไปเรื่อยๆครับผมเนาะผมจะถ่ายทำคลิปไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะครับเนาะ ประมวลภาพตัดต่อนะครับเนาะผมก็เอาภาพมาตัดต่อนะครับตรงไหนดีตรงไหนแบบไหนอย่างไรนะครับเนาะ สิ่งที่สำคัญนะคือจะทำเป็นเรื่องๆไปนะทำเป็นช็อตๆไปครับผม ครับหลังจากที่คลิปที่หนึ่งถึงคลิปที่สิบครับผมอันนี้ก็ผมก็ขึ้นมาถ่ายด้านบนครับผมเนาะอันนี้ก็คือการที่วางแบบไม้นะครับที่จะวางเหล็กนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนาะ ถ่ายช่วง เช้าๆครับผม อันนี้ก็คือ ก็จะวางเป็นลักษณะแบบนี้สำหรับ วางลูกระนาดนะครับที่จะ เข้าแบบไม้แล้วก็จะ เข้าแบบเหล็กครับผม เดี๋ยวก็จะใส่เหล็กใส่ อะไรที่จะพร้อมที่จะเทคานนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ภาพละเอียดมากแล้วผมที่ผมถ่ายนะครับมาเป็นการที่ผมถ่ายแบบละเอียดเลยนะครับผม อาจจะมีการ ภาพไหนไม่ดียังไงผมก็ตัดทิ้งไปนะครับอันนี้ก็เป็นหลักการในการก่อสร้างครับผมเนาะ ผมเน้นหลักในการก่อสร้างตามมาตรฐานครับผม ก็ถือว่าสวยงามครับผมท่าที่ออกมาสวยงามนะครับอาจจะเป็นช่วงเย็นๆบ้างช่วงเช้าผมก็ถ่ายไปตาม ลักษณะที่มีโอกาสนะครับเนาะ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะ ผมก็ถ่ายเป็นช่วงจังหวะนะครับที่งานไหนเสร็จงานไหนขึ้นแล้วผมก็ ก็ไปถ่ายตามจังหวะนะครับเนาะ อันนี้ผมก็ ช่วงไหนที่ไม่มีคนงานผมก็ลักขึ้นมาถ่ายลักษณะแบบนี้ครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์อันนี้ก็คือด้านล่างก็จะเป็น นั่งร้านแบบคันเขาเรียกว่าคำยันนะครับเนาะแข็งแรงมากครับผม ที่ยิบเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือความมาตรฐานนะครับเนาะในการ ที่จะวางคาน เหล็กด้านบนอีกนะครับชั้นที่สองครับผมเนาะ พอชั้นที่สองเสร็จก็จะมีชั้นที่สามอีกเป็นชั้นหลังคานะครับที่จะต้องเทอีก เดี๋ยวก็จะถ่ายทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับนะคลิปนี้ความยาวแปดนาทีครับผมเนาะแปดนาทีสิบเก้าวินาทีก็ถือว่า เล็กๆน้อยๆที่ผม นำมาให้ท่าน ได้ชมกันนะครับอันนี้ก็คือภาพเหตุการณ์ อันนี้ก็ผมก็ถ่ายมุมไกลอีกนะครับที่คนงานกำลังทำกันอยู่นะครับเนาะ ถ่ายในวิหารของหลวงพ่อนะครับถ่ายด้านบน ภาพมุมไกลนะครับ อันนี้ก็หลังจากนั้นก็ วางเหล็กเลยนะครับเนาะผูกเหล็กวางเหล็กแล้วนะครับอันนี้ก็คือ เหล็กนะครับนะที่เป็นเหล็กคานนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ หลังจากที่เข้าแบบเข้า วางพื้นวางอะไรเสร็จตอนนี้ก็ช่างก็จะทำการวางเหล็กผูกเหล็ก ไปตามขั้นตอนแล้วนะครับเนาะผมก็จะถ่ายแบบช็อตๆช็อตๆไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นภาพเหตุการณ์ที่ งานได้ขึ้นนะครับเนาะคืองานก็ได้เดินไปตามเกมตาม แผนที่ได้วางไว้นะครับในการเป็นการโครงสร้างนะครับเนาะในกุฏิ เป็นที่อยู่อาศัยครับเนาะพักอาศัยกุฏิหลังใหม่ สองชั้นนะครับเนาะ ยี่สิบ ทั้งหมดจะมีอยู่ยี่สิบสี่ห้องครับผมยี่สิบสี่ห้องชั้นละสิบสองห้องตอนนี้ฝนตกเลยนะครับผมถ่ายในมุมไกล ฝนตกแรงมากครับผมนะฝนตกแรงมากช่างก็หยุดงาน เราทำไม่ได้ฝนตกครับผม นี่ผมก็มาถ่ายอยู่บนวิหารนะครับมีฝนตก ช่วงนี้พายุเข้าครับผมเนาะฝนตกทีกันมาก ก็ถือว่าตกแรงครับผม ครับหลังจากนั้นฝนหยุดผมก็ขึ้นมาถ่ายดูด้านบนนะครับเนาะอันนี้ก็ถือว่าเข้าแบบแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็คือเข้าแบบแล้วนะครับเนาะหลังจากที่ พร้อมที่จะเทคลิปหน้าก็คงจะเป็นการเทแล้วนะครับเนาะสำหรับคลิปที่สิบสองอันนี้เป็นคลิปที่สิบเอ็ดครับผม เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ได้ชมอีกนะครับในการถ่ายเป็นทุกช็อตแล้วนะครับในการที่เดี๋ยวก็จะมีการเท เทคานเสร็จก็จะรื้อแบบแล้วก็เดี๋ยวก็จะเทชั้นที่สองอันนี้เป็นอลังการนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ จะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆไปครับผมเนาะ ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานในการเข้าแบบแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าพร้อมที่จะ เก็บงานนิดๆหน่อยๆก็จะ เททีเดียวเลยนะครับเนาะใช้เครนใช้ กระเช้าเครนเทเลยนะครับเนาะสำหรับเทปูนเทคานครับผมเนาะ อันนี้ก็ถือภาพเหตุการณ์ อันนี้ผมก็ลองกล้องลองเลนเขาเรียกเลนส์วายลองใช้เลนส์วายถ่ายคือมุมกว้างครับผมเนาะใช้มุมกว้างของกล้อง GoPro ครับผมเนาะ ก็ลองถ่ายดูเนาะก็ถือว่าเป็นภาพที่ก็พอใช้ได้ครับผมเนาะ แต่มันเป็นมุมโค้งนะครับเนาะมุมโค้งมุมวายครับผมก็ถือว่า เป็นภาพเหตุการณ์ครับสำหรับที่นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมได้เจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรดีๆก็เดี๋ยวผมจะมาบอกในคลิปที่สิบเอ็ดต่อไปในการเทคานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีครับผม